เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
กระบะใหม่มาแล้ว Navara 2026 แรงขึ้น สวยขึ้น พร้อมชน Hilux และ Ranger สวัสดีครับเพื่อนๆ นิสสัน Navara รุ่นปี 2026 มีข้อมูลหลุดออกมาก่อนเปิดตัวทั่วโลก โดยรถกระบะรุ่นใหม่นี้จะผลิตที่ประเทศไทย ร่วมสายการผลิตกับ Mitsubishi Triton และเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 19 พฤศจิกายน 2025 ก่อนเริ่มขายจริงในต้นปี 2026 ที่ออสเตรเลีย จากข้อมูลที่หลุดออกมา Navara ใหม่จะยังคงมีรุ่นเรือธง Pro 4X และมีให้เลือกทั้งแบบ Single Cab King Cab และ Double Cab ซึ่งรุ่นเกรดบนสุดจะมาในตัวถังแบบ 4 ประตูเท่านั้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหรือ 4 ล้อ ทั้งเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ โดยไม่มีเวอร์ชั่นแชสซีในรุ่น 4 ประตู คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.4 ลิตรเทอร์โบคู่ พัฒนาโดย Mitsubishi Motors ให้กำลัง 150 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 201 แรงม้า และแรงบิด 470 นิวตันเมตร ซึ่งแรงกว่ารุ่นปัจจุบันอย่างชัดเจน ด้านโครงสร้างภายนอกจะแชร์ชิ้นส่วนกับไทรทัน เช่น ฝากระโปรง ประตูและซุ้มล้อ แต่จะปรับดีไซน์ด้านหน้าหลังให้แตกต่างกัน โดยเฉพาะรุ่น Pro 4X ที่มีเอกลักษณ์สปอร์ตชัดเจน ภายในห้องโดยสารคาดว่าจะได้แผงหน้าปัดแบบจอคู่ และฟีเจอร์ใกล้เคียงกับไทรทัน ระบบช่วงล่างจะเปลี่ยนจากคอยล์สปริงเป็นแหนบหลัง เพื่อรองรับงานบรรทุกได้ดีกว่าเดิม และอาจได้ระบบ Super Select 4WD ที่เป็นจุดขายของไทรทันมาใช้ด้วย ต้องรอการยืนยันอีกครั้งสำหรับตลาดไทยซึ่งเป็นฐานการผลิตหลัก มีโอกาสสูงมากว่า Navara รุ่นใหม่นี้ จะเปิดตัวใกล้เคียงกับออสเตรเลีย โดยราคาคาดว่าอยู่ในช่วง 700,000 ถึง1,200,000 บาท ใกล้เคียงกับไทรทันใหม่ จุดเด่นสำคัญคือเครื่องยนต์แรงขึ้น ดีไซน์ใหม่ทันสมัย ระบบขับเคลื่อน 4WD ที่ล้ำขึ้น และภาพลักษณ์ความทนทานที่ Navara มีอยู่แล้วในตลาดไทย ซึ่งจะทำให้กลายเป็นคู่แข่งตัวสำคัญของ Toyota Hilux และ Ford Ranger ในปี 2026 นี้อย่างแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ